อ้าวน้องไคโตะยืนได้แล้ว ป้าดยืนแบบบ่จับเลย เอา <laughs> ว้ามามาอุ๊ยน้องไคโตะเดินได้อุ๊ย สวัสดีครับ บายบายทำยังไงลูก อะตุ่ม <laughs> เฮ้ยบักหมาหน่อยเอ้ยน้องกระปอกกระเป็กเลยกระปอกกระเป็ก สวัสดีครับผม น้องไคโตะเจ้าคือซีเปื่อย หึใส่เสื้อทำไมลูก ไปอาบน้ำมา ผมดำแล้วเด้ แต่หัวทรงผมน้องไคโตะ อันโทรศัพท์มามาไม่เอานะลูกนะ ไปเล่นเลยไปไปหาเล่นนะ ใหญ่แล้วเป็นบ้าวแล้วครับดื้ออะตำ <laughs> โอ้ยบักหมาหน่อยเอ้ย ใส่เสื้อหน่อยเร็ว ดื้อดื้อเด้อพี่น้องเลยน้องไคโตะ เมื่อวานนี้ติดธุระไม่ได้ขึ้นไลฟ์ ค่าอยากน้ำข้น คนกระดื้อ เอา เดอะจริงจริงจริงเดอะจริงจริงบาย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  บาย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  บายบายทำยังไงลูก ไคโตะบายบายทำยังไงครับ ไคโตะ ไคโตะครับ บายบายทำยังไงลูก สวัสดีครับต้นน่ะ อันนั้นสวัสดีครับอันบายบายเฮ็ดจังซี่บอกมือ บอกมือมันย้ำบ่อยเฮ็ดเฮ็ดดีดีเด้ ปะจู เบิ่งโทรทัศน์เด่น ผมดูทีวีครับผม แอคชั่น มามานอนแล้วนะ ใครต่อไม่มานอนมามานอนแล้วนะ มานอนกันเด้อ นอนกันเด้อ ไปเด้ เฮ้ เอ๋ 自分の写真見てから笑う。見て。เพิ่นเห็นรูปกับของตาน้อยๆออกมาได้พอๆสองมือเพิ่นหัวเราะแต่ไม่แม่เบิ่งดูเด้อไม่มามาเบิ่งเด้อน้องไข่ตัวหัวเราะรูปกับของไหนมาดูสิไหนมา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 ดูดิไหนมาขอดูดิขอดูหน่อยเด้ดูหน่อยเด้มีเสียงเจอได้มีเสียงเจอได้มามาเลยยางเร็วเร็วเด็ดเลยใครตัวเดินเร็วมากๆเลยครับปั๊มโอ้ยโอ้ยมาแล้ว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 มักหลาคนเก่งโอ้ยโนโดคาวายตะเนมมามามาเอาไปได้สิเด้อไปเด้เอฟซีมาเบิ่งน้องไข่ตัวแล้วเฮ็ดไปดึงผมมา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 เลยน้ำน้ำอืมมามามาอาชาอยู่ซื่อแล้วบ่มักในน้องไข่โตะพุ่นน่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจ้าจริงจริงจริงเจ้าจริงจริงอะเจ้าจริงจริงอะจริงเจ้าจริงจริงอะจริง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 อะเจ้าจริงจริงอยู่พื้นเราบ่มักเลยเรามักขึ้นสูงเราอยากให้คนเหลียวเบิ่งเราว่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งแกะเบิ่งแพะนะลูกมันสิตกล่ะเฮ้อน้องไข่โตแหม่เฮ็ดหวาดเสียวหวาดเสียวซะอืมไปเบิ่งแพะ <laughs> ไข่ตัวใหญ่นี่ได้อ๋อแล้วสินางแล้วสิยืนตั้งไข่ลมบาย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 แพะน้อยบายบายอะทัดเตทัดเต โอริรุ อาจจะจริงจริงอะจริงจะจริงจริงอาจจะจริงจริงอะจริงจะจริงตึงตึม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  อืมอายืนตรง อาเก่งจังเลย เจะจริงจริงอะจริงเจะจริงเจะตึม <laughs> ใครตัวเล่นกับป๊าป๊าเออเจ้า เล่นอะไรกันเบิ่งเราสิเอา เราสิเอาแนวหนีไปแกล้งพี่สร้าง <laughs> อีจิเวลาได้เลย เราสิเอาแนวหนีไปหนีบดังสร้าง เขาเจ็บ อย่าจะไปเฮ็ดเขาลูก เออบ่เฮ็ดก็ได้ดอกมาม่าหนีบปากกะก้องก็ได้ดอกมาม่า คนขี้ดื้อเอ้ย ดื้อหมดมืออายาจนว่าบ่มีเวลาเลยพี่น้องเอ้ย จนว่าไม่มีเวลาเลยน้องไข่ตกขี้ดื้อนี่เราติดแม่ ติดแม่มากๆเลย แล้วลูกยืนแล้ว ไข่ตกทัดเต เอายืนตรงยืนตรง ยืนตรง หาป้าป่าไปแล้วไปหาป้าป่าแล้วลูกเด้อ แม่ ครับครับ อะไร อะไรอะไร มีมีอะไร เราเห็ดพี่สร้าง น้องไข่ตกแกล้งพี่ช้าง อย่าไปเห็ดเขาลูกอย่าไปเห็ดเขา บังว่ามามาดูน้องไข่โตเราเราสีใส่อัน
Mama.
เราสีใส่แนวขาดผมให้ป้าป้า <laughs> จิมาใส่ให้มามาได้ไหม มาย่ำไหนก็มาดึงตะผมมาอ่ะ